สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ่มธรรมะพอดแคสต์ถอดรหัสไตรลักษณ์ วันนี้เราจะเริ่มกันที่ข้อแรกของไตรลักษณ์ก็คือ อนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ไม่ถาวร ไม่จีรังยั่งยืนของทุกสิ่ง เวลาพูดถึงคำว่าอนิจจัง หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของพระ เรื่องของวัด เรื่องที่ไกลตัว แต่จริงๆ แล้ว ถ้าเราลองมองรอบๆตัว เราจะเห็นหลักอนิจจังทำงานอยู่ทุกวินาที ตั้งแต่ร่างกายเราเอง ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ไปจนถึงโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ทำไมเรื่องความไม่เที่ยงถึงสำคัญ ลองถามตัวเองดูนะครับ เคยมีสักช่วงในชีวิตไหม ที่เราอยากให้บางอย่างมันอยู่กับเราไปตลอด อยากให้ความสุขแบบนั้น ความสัมพันธ์แบบนั้น หรือแม้แต่รูปร่างหน้าตาแบบนั้นไม่เปลี่ยนไปเลย แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอยู่ดี เด็กน้อยโตขึ้นเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นกลายเป็นผู้ใหญ่ ดอกไม้บานแล้วก็ร่วงโรย มือถือที่เคยเป็นรุ่นท็อป วันนี้ก็กลายเป็นรุ่นเก่า คนที่เคยบอกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป บางทีก็หายไปจากชีวิต ทั้งหมดนี้คืออนิจจังในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ศัพท์ในตำรา อนิจจังในธรรมชาติ ผมอยากจะชวนทุกคนลองนึกถึงท้องฟ้าครับ ไม่มีวันไหนเลยที่ท้องฟ้าจะเหมือนเดิมเป๊ะๆ บางวันฟ้าใส บางวันมีเมฆครึ้ม บางวันฝนตก บางวันพระอาทิตย์สวยงามจนเราหยุดมอง ทุกการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเองโดยไม่ถามเราก่อน ต้นไม้ก็เหมือนกัน ฤดูกาลพามันแตกใบ ผลิดอก ผลัดใบ ไม่มีใครหยุดมันได้ ทุกสิ่งเติบโตแล้วก็เสื่อมไปตามธรรมชาติ ถ้าเราเอาหลักนี้มาดูชีวิต ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เรายึดก็ไม่ต่างกันเลย ความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความล้มเหลว มันมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรอยู่นาน ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาเป็นนักธุรกิจ ตอนที่เขาเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ เขาเคยบอกว่าถ้าบริษัทนี้โตขึ้น มีรายได้เยอะๆ ชีวิตฉันจะมั่นคงแน่นอน แต่พอถึงวันที่เขาได้สิ่งนั้นจริงๆ เขากลับพบว่ามันก็ยังไม่ถาวรอยู่ดี รายได้มากขึ้นก็จริง แต่ก็ต้องเจอการแข่งขันใหม่ๆ เจอปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะมี เขาพูดกับผมว่า ตอนแรกคิดว่าถ้าได้ความมั่นคงแล้ว ทุกอย่างจะหยุดนิ่ง แต่จริงๆ ไม่มีคำว่าหยุด ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา นี่แหละครับ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยง ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราไปตลอด ทำไมการยอมรับความไม่เที่ยงทำให้เรามีอิสระ หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เปลี่ยนไปเองหรอกครับ แต่เพราะเรายึดมั่นถือมั่น อยากให้มันคงเดิม เราอยากให้ความสุขคงอยู่ เราอยากให้คนรักไม่เปลี่ยนไป เราอยากให้ตัวเองเก่งเหมือนเดิม แข็งแรงเหมือนเดิม แต่โลกจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ทำงานแบบนั้น จิตวิทยาสมัยใหม่เองก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ มีการศึกษาพบว่า คนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ดี มักมีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูงกว่า ไม่เครียดง่าย และปรับตัวได้ดีกับวิกฤตในชีวิต การรู้เท่าทันว่าทุกอย่างเปลี่ยนไม่ได้ทำให้เราหมดหวัง แต่ทำให้เราพร้อมที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลง โดยไม่ทุกข์เกินจำเป็น ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยผ่านความรักที่ครั้งหนึ่ง มันเหมือนจะยืนยาวตลอดไป แต่วันหนึ่งมันก็จบลง ไม่ว่าจะด้วยการเลิกรา หรือแม้แต่ความตาย ตอนนั้นเราอาจจะทุกข์หนักมาก เพราะเราอยากให้มันคงเดิมเหมือนเดิม แต่ถ้าลองมองด้วยสายตาแห่งอนิจจัง เราจะเห็นว่า มันไม่ใช่ว่ามันพังเพราะเราทำพลาดเสมอไป แต่มันเป็นธรรมชาติของทุกสิ่ง ทุกความสัมพันธ์ล้วนอยู่บนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราทำได้คือ เห็นคุณค่าในช่วงเวลาที่มันยังอยู่ และพร้อมปล่อยมันไปเมื่อถึงเวลาคำถามชวนคิด ถ้าวันนี้เรายอมรับว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างไร ถ้าเรารู้ว่าความสุขไม่ถาวร เราจะยินดีกับมันแบบไม่หวงแหนได้ไหม ถ้าเรารู้ว่าความทุกข์ก็ไม่ถาวรเหมือนกัน เราจะใจเย็นกับมันมากขึ้นหรือเปล่า อนิจจังไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เวลาคนฟังคำว่าไม่เที่ยง หลายคนรู้สึกเหมือนมันคือการบอกว่า สุดท้ายทุกอย่างก็พังหมด ฟังดูหดหู่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วอนิจจังเป็นเรื่องที่ปลดล็อกมากกว่า เพราะมันหมายถึง ความทุกข์ที่เรามีวันนี้มันไม่อยู่ตลอดไป ความล้มเหลวที่เราเจอวันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน แม้แต่ความเศร้า ความเสียใจ วันหนึ่งมันก็จะจางหายไป ในอีกแง่หนึ่ง ความไม่เที่ยงทำให้ชีวิตมีสีสัน เพราะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคงน่าเบื่อมาก เราคงไม่ได้เติบโต ไม่ได้เรียนรู้ และไม่เห็นคุณค่าของสิ่งดีๆ ที่เข้ามา สรุปแล้วอนิจจังคือ การชี้ให้เราเห็นความจริงพื้นฐานที่สุดของชีวิตว่า ทุกสิ่งเปลี่ยน ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ความสุขก็เปลี่ยน ความทุกข์ก็เปลี่ยน การเข้าใจและยอมรับมัน ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่เป็นการอยู่กับความจริงอย่างสงบ และใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะในที่สุดแล้ว สิ่งเดียวที่แน่นอนในชีวิต ก็คือ ความไม่แน่นอน เราจะต่อกันที่ข้อที่สองของไตรลักษณ์ คือ ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ซึ่งเชื่อมโยงกับชีวิตเราแบบใกล้ชิดยิ่งกว่านั้น แล้วเราจะค่อยๆ ถอดรหัสไปด้วยกันครับ
ทำไมทุกข์ถึงไม่ใช่คำแย่ๆเสมอไป เวลาได้ยินคำว่าทุกข์ หลายคนอาจเบื่อหน้าหนี รู้สึกว่าเป็นคำลบ เป็นสิ่งที่ไม่อยากเจอ แต่จริงๆแล้ว พระพุทธเจ้า มองว่าทุกข์ไม่ใช่คำด่า ไม่ใช่คำสาป แต่เป็นคำอธิบายความจริงของชีวิต การที่ท่านเริ่มสอนด้วย อริยสัจสี่ ก็เพราะท่านเห็นว่า ทุกข์คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะรวย จน เก่ง ไม่เก่ง ทุกคนมีทุกข์เหมือนกัน แต่ถ้าเรามองทุกข์ให้ทะลุ เราจะเข้าใจเส้นทางการหลุดพ้น ดังนั้น เวลาผมเล่าเรื่องทุกข์วันนี้ อยากชวนให้ฟังแบบเปิดใจ ไม่ต้องกลัวคำนี้ แต่ลองดูว่ามันจริงแค่ไหนในชีวิตเรา ทุกข์คืออะไร พระพุทธเจ้า ท่านแบ่งทุกข์ออกเป็นหลายแบบ แต่หลักๆเราพอจะแยกได้ เป็นสามประเภทใหญ่ๆ ที่เราสัมผัสได้ชัดเจน หนึ่ง ทุกข์ทางกาย เจ็บป่วย แก่ ชรา ความไม่สบายกาย สอง ทุกข์ทางใจ ความผิดหวัง สูญเสีย โกรธ กลัว เศร้า สาม ทุกข์จากการยึดติด ทุกข์ เพราะเราอยากให้สิ่งต่างๆคงอยู่ หรือเป็นไปตามใจเรา แต่ความจริงมันไม่เป็นแบบนั้น ขอเล่าเรื่องง่ายๆเลยครับ วันหนึ่ง ผมต้องไปทำงานตอนเช้า ขับรถออกจากบ้านด้วยความมั่นใจว่า วันนี้น่าจะไปถึงทันเวลาเพราะออกมาเร็วแล้ว แต่พอขึ้นถนนปุ๊บ รถติดยาวเหยียด เหมือนทั้งกรุงเทพนัดกันออกพร้อมกันหมด ตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจคือ หงุดหงิดครับ ผมอยากให้ถนนโล่ง อยากให้รถวิ่งไวๆ แต่ความจริงมันไม่เป็นแบบนั้น ผลก็คือผมนั่งเครียด นั่งบ่น นั่งด่าในใจอยู่นั่นแหละครับ นี่แหละ ทุกข์ในชีวิตประจำวัน รถติดไม่ใช่ตัวปัญหาที่แท้จริง แต่ใจที่อยากให้มันไม่ติด นั่นแหละ คือตัวสร้างทุกข์ ความสุขที่พาไปสู่ทุกข์ น่าสนใจนะครับว่า ทุกข์มักมาคู่กับสุขเสมอ ลองคิดดูสิครับ เวลาที่เรามีความสุขกับบางสิ่ง เรามักอยากให้มันอยู่กับเรานานๆ แต่พอโลกนี้เป็นอนิจจัง ความสุขนั้นมันก็เปลี่ยนไป เมื่อมันหมดลง ใจเราก็เกิด ทุกข์ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลาซื้อโทรศัพท์ใหม่ เราตื่นเต้นมาก อยากแกะกล่อง ลองกล้อง ลองฟีเจอร์ ทุกอย่างมันดูสดใหม่ไปหมด แต่ผ่านไปแค่ปีเดียว รุ่นใหม่ก็ออกมา เราก็เริ่มไม่พอใจเครื่องเก่า รู้สึกขาดอะไรไป นี่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ความสุขที่เรามี ถ้าเรายึดติดเกินไป สุดท้ายก็กลายเป็นทุกข์ได้เหมือนกัน ทุกข์จากความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ก็เช่นกันครับ ผมเคยมีรุ่นพี่ที่รักแฟนมาก เขาบอกผมบ่อยว่า ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเขา ฉันอยู่ไม่ได้ ฟังดูโรแมนติกนะครับ แต่วันหนึ่ง ความสัมพันธ์นั้นก็จบลง แล้วรุ่นพี่คนนั้นก็ทุกข์หนักมาก รู้สึกเหมือนชีวิตไร้ค่า คำถามคือ ความทุกข์แท้จริง เกิดจากการเลิกลา หรือเกิดจากการที่เขายึดติดกับภาพที่อยากให้มันเป็นกันแน่ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า ชี้ชัดว่า ทุกข์ไม่ได้มาจากโลกข้างนอกเสมอไป แต่มาจากใจเราที่อยากให้มันเป็นไปตามใจเรา ทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ไม่ว่าคนจะพยายามหลีกเลี่ยงยังไง ท้ายที่สุดร่างกายเราก็เดินไปตามเส้นทางนี้ แต่สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่กลัว หรือทุกข์หนักไม่ใช่เพราะ ความแก่หรือความตายมันน่ากลัว แต่เพราะเรายึดว่า ฉันต้องไม่แก่ ฉันต้องไม่เจ็บ ฉันต้องไม่ตาย การเห็นตามจริงว่า นี่คือธรรมชาติที่ไม่มีใครหนีพ้น จะทำให้เราค่อยๆคคลายการดิ้นรนและหันมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น การเผชิญหน้ากับทุกข์ จิตวิทยาสมัยใหม่ พูดถึงแนวคิดที่คล้ายกับพุทธศาสนาเลยครับ เรียกว่า acceptance หรือการยอมรับ ยิ่งเราหนีทุกข์เท่าไหร่ เรามักจะยิ่งทุกข์เพิ่มขึ้น เช่น คนที่กลัวความเหงามากๆ พยายามหาคนมาอยู่ด้วยตลอดเวลา พอวันไหนไม่มีใครอยู่ด้วย กลับยิ่งทุกข์หนักกว่าเดิม แต่ถ้าเราฝึกยอมรับว่า ทุกข์คือส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มมองมันด้วยสายตาใหม่ แทนที่จะเป็นศัตรู เราจะมองมันเป็นครู เป็นโอกาสเรียนรู้ คำถามชวนคิด ทุกวันนี้ เรามีทุกข์เล็กๆอะไร ที่เราพยายามหนี แทนที่จะเผชิญหน้ากับมัน ถ้าเรายอมรับว่าทุกข์เป็นธรรมดา เราจะใจเย็นกับตัวเองมากขึ้นไหม แล้วถ้าทุกข์ไม่ได้อยู่ถาวร มันก็แปลว่า เรามีโอกาสหายทุกข์ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ ทุกข์ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น สิ่งที่น่าสนใจคือ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องทุกข์ เพื่อให้เราหมดหวัง แต่เพื่อให้เราเห็นทางออก เพราะในอริยสัจสี่ หลังจากบอกว่ามีทุกข์แล้ว ท่านก็บอกต่อว่า ทุกข์มีเหตุ ทุกข์มีทางดับ และมีวิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ เพราะฉะนั้น เวลามีทุกข์ เราไม่จำเป็นต้องจมกับมัน แต่ให้ถามว่า เหตุแห่งทุกข์คืออะไร และเราจะคลายมันได้ยังไง ทุกข์จึงไม่ใช่คำสาป แต่มันคือความจริงที่ทุกคนต้องเผชิญ ทุกข์ทางกายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกข์ทางใจที่เกิดจากการสูญเสีย และทุกข์ลึกๆ จากการยึดติดว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจฉัน การเห็นทุกข์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือการเริ่มต้นเส้นทางแห่งการเข้าใจชีวิต เพราะถ้าเราเห็นทุกข์ เราก็มีสิทธิ์หาทางออกจากมันได้ เราจะไปต่อกับข้อที่ลึกซึ้งที่สุด และอาจฟังดูน่ากลัวที่สุด แต่จริงๆ แล้วคือหัวใจแห่งอิสรภาพ ก็คือ อนัตตา ความไม่มีตัวตนถาวร
คำว่าอนัตตา หลายคนพอได้ยินครั้งแรกอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากเกินไป หรือฟังดูน่ากลัว เพราะมันแปลว่าไม่มีตัวตน เหมือนกับว่าชีวิตเราไม่มีความหมายหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้ว อนัตตาไม่ใช่การลบล้างความเป็นเรา หากแต่เป็นการเปิดเผยความจริง ว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรานั้น แท้จริงแล้วประกอบขึ้นมาจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ลองถามตัวเองง่าย ๆ นะครับ คนที่เรามองในกระจกตอนเด็ก กับคนที่เรามองในกระจกวันนี้ คือเราคนเดียวกันจริงหรือเปล่า ร่างกายเปลี่ยนไปทุกวัน เซลล์เก่าตาย เซลล์ใหม่เกิด ความคิดที่เราเคยเชื่อเมื่อสิบปีก่อน วันนี้บางอย่างเราเลิกเชื่อไปแล้ว อารมณ์ ความรู้สึก ความชอบ รสนิยม ก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ถ้าเราสังเกตดีๆ จะพบว่าไม่มีสิ่งใดที่คงอยู่เป็นฉันเดิมตลอดไปเลย สิ่งที่เราเรียกว่า ตัวตน จริงๆ แล้ว เป็นแค่การรวมกันของกายและใจในแต่ละขณะ ซึ่งก็เปลี่ยนตลอดเวลาเหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยไหลผ่านจุดเดิมซ้ำ อนัตตาในชีวิตประจำวัน มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งอธิบายไว้ได้น่าสนใจครับ เขาบอกว่า ตัวตนของเราก็เหมือนโปรไฟล์บนโซเชียลมีเดีย ในโปรไฟล์นั้นมีรูป มีโพสต์ มีข้อมูลต่างๆ ที่เราอัปเดตเรื่อยๆ วันนี้เราอาจจะเขียนว่าชอบดนตรีแจ๊ส อีก ห้า ปีเราอาจเปลี่ยนเป็นชอบร็อก วันนี้เราทำงานบริษัทนี้ อีกหน่อยอาจเปลี่ยนงาน ทุกอย่างมันเปลี่ยนอยู่เสมอ แต่เรากลับยึดว่านี่แหละคือตัวฉัน ทั้งๆที่มันเป็นเพียงข้อมูลที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์ สมองของเราก็ยืนยันสิ่งเดียวกันครับ นักประสาทวิทยาพบว่า ตัวตนเป็นเพียงกระบวนการที่สมองสร้างขึ้น เพื่อรวมประสบการณ์ต่างๆ เข้าด้วยกัน ไม่ได้มีศูนย์กลางถาวรที่ชื่อว่า ฉัน จริง ๆ เวลาที่เรานั่งสมาธิหรืออยู่กับลมหายใจ เราจะเริ่มเห็นชัดว่า ความคิดลอยเข้ามาแล้วก็ลอยออกไปโดยเราไม่ได้เลือกให้มันเข้ามาเลยด้วยซ้ำ ถ้าอย่างนั้นมันเป็นเราคิดจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ความคิดเกิดขึ้นเท่านั้น อนัตตาไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คืออิสรภาพ หลายคนพอได้ยินว่า ไม่มีตัวตนก็อาจกลัวว่าชีวิตจะไม่มีค่า แต่จริง ๆ ตรงกันข้ามเลยครับ เพราะการเข้าใจอนัตตา คือการปลดปล่อยจากกรงที่เราสร้างขึ้นเอง ถ้าเราไม่ยึดติดว่า ฉันต้องเก่งเสมอ เราก็ไม่ทุกข์เมื่อทำพลาด ถ้าเราไม่ยึดว่า ฉันต้องเป็นที่รักตลอดเวลา เราก็ไม่หวั่นไหวเมื่อถูกใครไม่ชอบ ถ้าเราไม่ยึดว่าทุกอย่างต้องเป็นของฉัน เราก็ไม่เจ็บปวดมากเวลาเสียมันไป ความจริงที่ว่า ไม่มีตัวตนถาวรไม่ได้ทำให้เราหายไป แต่ทำให้เราเบาขึ้น อิสระขึ้น และพร้อมจะเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างง่ายๆ คลื่นกับทะเล ลองนึกถึงคลื่นในทะเลครับ คลื่นหนึ่งลูกเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป คลื่นต่อไปก็เกิดใหม่ แต่ทั้งหมดนั้นยังคงเป็นทะเลอยู่เสมอ ตัวเราก็เหมือนกัน ความคิดหนึ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความรู้สึกหนึ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ร่างกายหนึ่งเปลี่ยนจากเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการเคลื่อนไหวของธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่เราจะไปจับว่า นี่คือฉันถาวรได้จริง ๆ ถ้าเรานำหลักอนัตตามาใช้ในชีวิตประจำวัน จะเห็นว่ามันช่วยลดอีโก้ได้มากครับ เวลาโดนวิจารณ์ เราก็จะไม่ทุกข์เกินไป เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เขาวิจารณ์ก็ไม่ใช่ตัวเราถาวร เวลาเจอความผิดพลาด เราก็จะไม่ตีตราตัวเองว่า ฉันล้มเหลว แต่จะมองว่าเหตุการณ์นี้ล้มเหลว เวลาได้ความสำเร็จ เราก็จะไม่หลงว่าฉันยิ่งใหญ่ แต่จะรู้ว่านี่เป็นผลจากเหตุปัจจัยมากมาย การลดอีโก้ไม่ได้ทำให้เราหมดคุณค่า แต่ทำให้เราอยู่กับคนอื่นง่ายขึ้น และใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแบกภาพลักษณ์หนักเกินไป คำถามชวนคิดนะครับ ถ้าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตน เป็นเพียงการรวมกันของกายและใจที่เปลี่ยนตลอดเวลา แล้วเราจะยังยึดมันไว้ทำไม ถ้าวันนี้เราคลายการยึดว่า ทุกอย่างต้องเป็นของฉัน ชีวิตเราจะเบาลงแค่ไหนครับ ถ้าเราไม่ได้มีตัวตนถาวรจริง ๆ แล้ว มันหมายความว่า เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ อนัตตาจึงไม่ใช่การบอกว่าเราไม่มีค่า แต่เป็นการเปิดเผยว่าตัวตนที่เรายึดนั้นไม่ถาวร และการคลายจากการยึดติดนี้จะทำให้เรามีอิสระมากที่สุด ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่า ฉันถาวรอยู่ แต่เพราะความจริงนี้เอง เราจึงมีโอกาสเติบโต เปลี่ยนแปลง และปล่อยวางได้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ไตรลักษณ์ทั้งสามข้อ อนิจจังบอกเราว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกขังบอกเราว่า การยึดติดสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ อนัตตาบอกเราว่า แท้จริงแล้ว ไม่มีตัวตนถาวรให้เรายึดเลยตั้งแต่ต้น นี่คือการถอดรหัสชีวิตที่พระพุทธเจ้าค้นพบเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปี และยังคงจริงเสมอจนถึงวันนี้ครับ คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือ เมื่อเรารู้แล้วว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตนถาวร เราจะเลือกใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบครับ ขอให้สิ่งที่เล่าไปวันนี้เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ ให้เราอยู่กับความจริงของชีวิตด้วยความเข้าใจและความเบาสบายมากขึ้นครับ